สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมศิรยุทธ์จากบริษัท AMI Group นะครับ ไม่ทราบมีใครได้เคยไปเยี่ยมชมบูธ AMI วันนี้บ้างหรือยังครับ มีไหมครับอ๋อมีแล้วใช่ไหมฮะโอเคอย่าพลาดนะครับ เดี๋ยวจบแล้วไปดูได้นะครับ ก็ก่อนอื่นวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ ผมชื่อศิรยุทธ์นะครับ ปัจจุบันเป็น Director ของบริษัท AMI Group ก็จะดูในส่วนของ Product ที่เป็นในส่วนของการทำ Planning and Analytics นะครับ โดยที่ในส่วนของตัว Product ของ IBM เองเนี่ยเราใน Agenda วันนี้ที่เราอยากจะเข้ามานำเสนอก็คือจะเป็นตัว Solution ที่ชื่อว่า IBM Planning Analytics นะครับเรียกสั้นๆว่า PA นะครับโดยที่ถามว่าตัวเนี้ยมีเอามาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโดยที่ในส่วนของ Agenda วันนี้เองนะครับก็คืออย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าในปัจจุบันเนี่ยในส่วนของการทำธุรกิจอะเรารู้อยู่แล้วว่า ภาพที่เราจะได้เปรียบคู่แข่งก็คือเราต้องเอาข้อมูลมาทำให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับซึ่งถามว่าเราจะทำยังไงให้ข้อมูลเนี่ยเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันที่หนึ่ง ไม่ทราบว่าทุกคนพอทราบใช่ไหมครับว่าปีนี้เป็นปีที่หลายๆคนเขาเรียกว่าเผาจริงนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นตัวที่สะท้อนเห็นภาพหลายๆอย่างจากผลกระทบของครึ่งปีแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามเรื่องของราคาน้ำมันเงินเฟ้อต่างๆที่เรารู้กันนะครับหรือแม้กระทั่งดอกเบี้ยที่เป็นเรื่องยอดฮิตล่าสุดที่ถูกปรับขึ้นเอาขึ้นเอานะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันถ้าสมมติว่าเราเป็นพนักงานหรือเป็นคนที่เป็น leader ขององค์กรของเรานะครับ ในปี 2023 เนี่ยเขามีการทำ research ออกมานะครับว่า คนที่เป็นในฐานะคุมเรื่องภาพของภาพใหญ่ของบริษัทเราก็คือเรื่องการเงินซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยหรือคนที่เป็นท่านที่เป็น CFO เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรมากที่สุดในปีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันจะเห็นว่าทั้งหมดเนี้ยมีอยู่5อันดับที่เขาเป็น top 5 นะครับ จะเห็นว่ามันก็จะมีหลากหลายมากเลยตั้งแต่เรื่องของการ transform financial accounting department ต่างๆหรือการให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความสำคัญเรื่อง data เรื่องของการ analytics ข้อมูลที่มีอยู่นะครับมากขึ้นหรือแม้กระทั่งการที่จะต้องมีการ spend เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เป็นเรื่อง investment ให้มันมีความเหมาะสมมากขึ้นนะครับแต่ถ้าจะเห็นว่าจาก5อันดับนี้นะครับมันจะมีสิ่งที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่มันเป็นภาพของแนวโน้มปัจจุบันมากที่สุดใน2เรื่องนี้ก็คือข้อ2กับข้อ5นะครับก็คือเรื่องของการที่เราจะทำยังไงให้ในองค์กรของเราเนี่ยใช้ในภาพของการเอา Data มาวิเคราะห์ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในเชิงของ strategy นะครับไม่ว่าจะเป็นการเอามาวิเคราะห์ในเชิงที่ไม่ต้องเป็น finance ก็ได้เช่น sales production inventory ต่างๆซึ่งทุก area เนี่ยมีความสำคัญละนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าปัจจุบันนะครับบทบาทของท่านที่เป็น CFO เนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสแค่เรื่องการเงินอีกต่อไปแล้วนะครับตอนนี้เขาต้อง expand area ของท่านเนี่ยออกไปในภาพของ area อื่นๆที่ไปแตะเรื่องของ operation มากขึ้นด้วยหลายๆท่านอาจจะงงเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ CFO เขาต้องมาดูภาพของ analytics strategy ด้วยเหรอคำตอบก็คือใช่ครับเพราะหลายๆที่ IT เป็นส่วนหนึ่งของ department ที่เกี่ยวข้องกับ CFO นะครับซึ่งเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเมื่อท่านเองต้องมาดูภาพของ operation มากขึ้นแล้วอ่ะมันเลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ท่านจะต้องลงมาดูในภาพของเทคโนโลยีหรือ strategy ต่างๆ ที่ใช้ในการทำเอา Data ให้มาเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูลึกขึ้นครับ ถ้าคนที่เป็นในภาพของ accounting หรือ finance โดยตรงเนี่ยที่เขาเรียกว่าทีมที่เขาเรียกว่า financial planning and analysis หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า FP&A นะครับเขาก็มี research อีกเหมือนกันนะว่า หน่วยงานเนี้ยหรือคนที่ทำงาน department เนี่ยเขาโฟกัสอะไรบ้างในช่วงปี 2023 นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า 5 ข้อนี้ก็จะมีความสำคัญใกล้เคียงกับสิ่งที่ CFO เขา concern เลยครับ ข้อแรกก็คือจะเห็นว่าทั้ง 5 ข้อนี้ส่วนที่สำคัญที่สุดและเป็น priority top 1 เลยก็คือเรื่องของการทำ planning นั่นเอง เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ financial planning ก็ดี budgeting planning หรือว่าจะเป็นเรื่องของ rolling forecast ต่างๆ ถามว่าทำไมเขาถึงโฟกัสเรื่องนี้รู้ไหมฮะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เรารู้อยู่แล้วว่า factor ต่างๆ ในการทำธุรกิจเราอ่ะมันเปลี่ยนเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ ดอกเบี้ย อัตราเงินเฟ้อทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแทบจะเรียกว่าเดือนต่อเดือนเลยด้วยซ้ำนั่นแปลว่าการวางแผนของเราอ่ะสามารถทำเป็นแค่ปีละครั้งเหมือนเดิมได้ไหมฮะ มันเริ่มไม่ได้แล้ว เพราะปัจจุบันนี้แค่ 2 เดือนผ่านไปสถานการณ์พลิกหน้ามือหลังมือปุ๊บทำให้สิ่งที่เราเคยวางแผนไว้ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วอ่ะเป็นไปได้อีกไหมฮะ ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนเขาก็เลยต้องปรับตัวฮะทำให้เขาต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำ planning หรือ analytics เนี่ยที่มีความรวดเร็ว flexible มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เลยเป็น priority แรกเลย ถ้าเห็นดูจากผลสำรวจ 85%ของผลสำรวจเนี่ยโฟกัสที่เรื่องนี้ก่อนเลยเห็นไหมฮะ ข้อแรกนะครับ อีกข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือ หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า AI หลาย ๆ ท่านเคยเล่นอะไรนะฮะ ล่าสุดอะไรนะ Loopsy ใช่ไหมฮะ ที่แปลงรูปการ์ตูนออกมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นผลผลิตอันหนึงของ AI นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นเหมือนเทรนด์ตัวหนึ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีการเรื่องของการเอา AI มา adapt ใช้เข้าไปใน solution ต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องของการ planning ก็เป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็เลยทำให้ว่าแนวโน้มของเทคโนโลยี หรือเครื่องมือที่เราจะใช้ในการทำเรื่องของการทำ planning ในอนาคตเองเนี่ยมันก็เลยต้องมี AI เข้ามาเป็นส่วนผสมด้วยนั่นเองนะครับ แต่จะมากจะน้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ roadmap ของแต่ละ product นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะเห็นว่า จากตัวเครื่องมือเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับที่เราเห็น priority ของคนที่ไม่ว่าจะเป็น accounting ก็ดี หรือคนที่เป็นหน่วยงานที่เป็นอย่าง CFO ที่เป็น leadership ขององค์กรเราท่านหนึ่งก็ดีนะครับ จะเห็นว่าในหลาย ๆ ส่วนเนี่ย ข้อที่เขา concern ข้อที่สุดก็คือเรื่องของการ มองภาพของ data analysis strategy ขององค์กรอะให้มันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ถ้าหลาย ๆ ท่านเองเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นภาพนี้นะครับ แต่อันเนี้ยผมรวบรวมมาให้ก็คือว่า ถ้าดูในภาพขององค์กรเราเนาะท่านไปในมุมของอาจจะเจาะลึกลงไปในฝั่งของ financial นิดนึงนะครับ จะเห็นว่าสิ่งที่ผมเขียนอยู่ในหน้าตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคืองานที่หลาย ๆ ท่านที่เป็นในเชิงของ accounting หรือ finance ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องสีดำด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในฝั่งของที่เป็นในเชิงของพวก operation นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำพวก role เรื่องของ payable fixed assets AR AP อันนี้เป็นเรื่องของทั่ว ๆ ไปที่เราทำ day to day นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของกล่องสีส้มด้านบนขวา ที่จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการ planning การ forecast สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับหรือด้านล่างขวาที่เป็นสีเขียวนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นในภาพของการทำเรื่องของ month end close เรื่องของการที่ต้องทำงบการเงินรวมสำหรับบริษัทที่จำเป็นต้องมีการทำเรื่องของการ consolidation ต่างๆนะครับหรือการปิดบัญชีต่างๆ พวกนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นส่วนของงานที่จริงๆเรียกว่าต้องบอกว่ามันคือเขาเรียกว่าเนื้องานที่หลายๆท่านต้องทำอยู่แล้วในปัจจุบันของทีมที่เป็น finance หรือ accounting นะครับจะเห็นว่าด้วยเนื้องานเหล่านี้ครับ ถ้าลองนึกภาพนะฮะ ถ้าเราสามารถที่จะทำงานหลาย ๆ ส่วนตัวนี้ให้อยู่ในซอฟต์แวร์หรือแพลตฟอร์มเดียวกันได้ อะไรจะเป็นข้อดีของมันครับ ทุกวันนี้ถามนิดนึงฮะ ในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยจะเห็นว่าหลายท่านเองอ่ะจะมีระบบที่อยู่ในเครื่องมือในองค์กรเราหลายตัวใช่ไหมฮะคำถามคือว่าเราใช้เป็นทุกตัวไหมครับ หรือเรารู้มันไหมฮะว่าทุกตัวมันทำอะไรได้บ้าง เราก็จะใช้ในส่วนที่เป็นฟังก์ชันงานของเราถูกไหมฮะ และสิ่งที่ตามมาในฝั่งของคนที่เป็น IT หรือคนที่ดูเรื่องค่าใช้จ่ายเกิดอะไรขึ้นครับ ของการที่เรามีเครื่องมือหลาย ๆ ตัวในองค์กรของเรา นั่นก็คือเรื่องของ cost ค่าใช้จ่าย การดูแลรักษา หรือแม้กระทั่งค่า MA ที่เราจะต้องต่อหลาย ๆ ซอฟต์แวร์ ถ้าพูดเรื่องนี้ IT อาจจะอินมากเป็นพิเศษนะครับ เพราะต้องตั้ง budget MA ทุกปีนะครับ จะเห็นว่าพวกนี้ครับ หรือแม้กระทั่งข้อที่เป็น pain point ที่สุดในเชิง business ก็คือ การที่เรามีระบบหลายตัวเนี่ย แปลว่าการดึงข้อมูลข้ามระบบมันทำได้ง่ายไหมฮะ ระบบหนึ่งทำเรื่องหนึ่งระบบหนึ่งทำอีกเรื่องหนึ่งการที่เราจะเอาข้อมูล 2 ตัวนี้มาใช้งานร่วมกันได้เนี่ยมันจำเป็นต้องมีการข้ามระบบ นั่นแปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดงาน manual ขึ้น หรือมีลักษณะของการที่เป็นลักษณะเรียกว่า export import อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็น pain point ข้อหนึ่งทำให้การใช้ Data เนี่ยมันเกิดความยุ่งยากขึ้นนะครับทั้งที่จริงๆแล้วถ้าเราเอา Data ตัวนี้มาลิงก์เข้าหากันได้ สิ่งที่จะเกิด benefit ก็คือมันสามารถเห็นภาพของ end to end ได้ตั้งแต่ต้นจนจบในระบบเดียวนะครับอ่ะทีนี้คำถามก็คือว่า อันนี้คือตัวแพลตฟอร์ม solution ที่ Finance เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องพบเจอนะครับ และคำถามก็คือว่าถ้าตัวนี้ครับมันมีเครื่องมืออะไรไหมฮะที่มันสามารถอาจจะไม่ได้สามารถคำตอบใช้คำว่าเป็น tool ยอดที่ว่าเป็นเหมือน tool all in one ตัวเดียวที่สามารถครบทั้ง 3 area เมื่อกี้ที่ผมพูดไปทั้งกล่องสีดำสีเขียว สีส้ม อาจจะไม่เป็นไปไม่ได้ เพราะในเชิง operation มันก็จะมีdetail ของมันอยู่ ซึ่งตรงนั้นก็อาจจะเป็นงานของฝั่ง ERP ที่เขา support ได้นะครับ ทีนี้แต่ถ้ามาดูในฝั่งของกล่องที่เป็นสีเขียวกับสีส้ม อ่ะเรามาดูว่าเรามีเครื่องมืออะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์ม IBM เองเนี่ยเขาก็มีการพัฒนานะครับนำเสนอซอฟต์แวร์อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือเครื่องมือตัวแรกเนี่ยเราเรียกว่า Planning Analytics with Watson นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทำเรื่องของ Analytics กับ Planning โดยเฉพาะนะครับ นั่นแปลว่าตัวเขาเองสามารถที่จะรองรับเนื้องานที่เป็นในฝั่งของการทำ planning ได้ตั้งแต่ในฝั่งของที่เป็นในเชิงของ planning ที่เป็น budgeting ทั่วๆไปนะครับที่เราทำเรื่องของ across budget ของทุกๆ department ในองค์กรของเราเลยนะครับหรือจะลงลึกไปในเรื่องของ financial หรือ Beyond ไปมากกว่า Financial ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยสามารถจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ specific จบอยู่แค่งานของ Finance เท่านั้น เขาสามารถต่อยอดไปทำในภาพของ Production Supply Chain หรือว่า Demand หรือ Sales Forecast ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เลยเป็นข้อได้เปรียบของเขาตัวหนึ่งที่มองเหมือนง่ายๆว่าเรา invest tool หนึ่งครั้ง แต่เราสามารถที่ utilize tool ตัวนี้ครับในการทำงานได้หลากหลาย area นะครับหรือหลากหลาย department ของเราด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยผมจะมี use case ให้ดูว่าด้วยเครื่องมือตัว planning analytics ตัวนี้มันสามารถที่ utilize ไปทำเรื่องของ planning อ่ะในส่วนงานไหนขององค์กรเราได้บ้างนะครับ เช่นเดียวกันกับกล่องล่างสีเขียวครับ ก็จะเป็นอีก Product หนึ่งที่สามารถมาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการทำ month end close สำหรับเรื่องของการทำ close management การทำเรื่องของ financial consolidation ต่างๆ ซึ่งก็จะเป็น pain point อีกข้อหนึ่งที่หลาย ๆ บริษัทต้องทำตัวนี้นะครับสำหรับกลุ่มที่เป็น group company หรือเป็น holding company ที่อาจจะต้องมีการทำงบการเงินรวมนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีเนื้องานที่ค่อนข้าง complicate และเป็นเนื้องานที่เป็นค่อนข้างเฉพาะทางของบัญชีเนี่ยอยู่ในนั้นนะครับ ตัว IBM เองเขาก็มีเครื่องมือที่ช่วย support ตรงนี้อยู่ทั้ง 2 ด้านเลย ไม่ว่าจะเป็น planning ก็ดี หรือเรื่องของการทำ consolidation นะครับโอเคทีนี้คำถามก็คือว่าจากรูปนี้สักครู่นะครับจากหน้านี้นะครับ จะเห็นว่ากล่องสีส้มข้างบน ผมขอโฟกัสที่กล่องข้างบนก่อนนะครับ กล่องสีส้มข้างบนนี้จะเห็นว่าเนื้องานที่มัน support ได้เยอะไหมครับ กี่กล่องฮะ เช่น ตั้งแต่เรื่องของ plan and budgeting ถ้าใครพอรู้เรื่องของ plan การทำ budgeting ในองค์กรเราครับ ข้างใน plan and budgeting เนี่ยเกี่ยวข้องกับคนกี่คนครับ ใครตอบได้บ้างครับ เยอะไหมฮะ10 คน 20 คน 30 หรือ 100 up <laughs> อันนี้ก็อาจจะแล้วแต่องค์กรแต่ละที่นะครับ แต่แน่ ๆ มันไม่ได้จบแค่ accounting คนเดียว มันจะต้องมาตั้งแต่ใครฮะเซลล์หน่วยงานที่ทำเรื่องรายได้ แผนเรื่องค่าใช้จ่าย ต้นทุนต่างๆ โรงงานต้องมี get involved เรื่องของ material เรื่อง cost เรื่องอะไรทุกอย่างไหมนะครับ เพราะทุกคนต้องมีหน้าที่ในการทำ budget ของตัวเองออกมา เพื่อให้บริษัทสามารถที่จะรู้ได้ว่า เฮ้ย ปีหน้าเราจะมีตัวเลขรายได้เท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ สุดท้าย net profit เป็นเท่าไหร่ ถูกไหมฮะ อันนี้คือสิ่งที่ทุกบริษัททำ common กันเลยต้องมีแน่ ๆ นะครับคำถามก็คือว่าจะเห็นว่าในแค่กล่องเดียว plan and budgeting เองเนี่ย เนื้องานที่อยู่ข้างในเยอะไหมครับ เยอะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับทุกปาร์ตี้ในองค์กรเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเนื้องานแค่ plan budgeting อย่างเดียวก็เยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลองนึกภาพสิครับ ถ้ามองภาพเป็น Excel ใช้กี่ไฟล์ครับ ใครใครอยากจะ challenge ไหมครับว่าบริษัทตัวเองใช้ Excel เยอะมากที่สุดเลย ใครทำถึง100ไฟล์มีไหมฮะ มีไหมฮะ หรือมีแต่ไม่กล้ายก <laughs> คือต้องบอกไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ ผมเคยเจอมามากกว่า100ก็มีฮะ คือบางคนจะบอกโอ้ไม่อยากยกเพราะมันเป็นเรื่องที่ดูแล้วไม่ค่อยน่าจะโชว์ proud เท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ คือ Excel เนี่ยมันเป็นเครื่องมือยอดฮิตอยู่แล้ว เพราะมันเป็นเครื่องมือที่ user ทุกคนใช้เป็น user ที่เป็น business user ใช้เป็น แล้วก็สามารถที่จะใช้งานตรงนี้ได้คล่องแคล่วมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเองจะเห็นว่าในแต่ละกล่องเองมันมีเนื้องานข้างในเยอะไปหมด นั่นแปลว่าถ้านึกภาพอย่างที่เราพอพูดเป็น Excel ปุ๊บเราเห็นภาพเลยว่าจำนวน Excel เราเยอะขนาดไหนถูกไหมฮะ ยังไม่นับว่าไอในแต่ละชีทที่เราทำนั้นน่ะกี่คอลัมน์กี่ row อีกถูกไหมฮะบางคนยิ้ม คอลัมน์ผมเคยเจอไฟล์ยาวเป็นแบบคอลัมน์ถึงไป xxx อะครับ ปกติคอลัมน์มันจะเป็น A B C ใช่ไหมฮะ ผมเคยเจอถึง x 3 ตัวครับ แต่ผมไม่ไล่ไม่ถูกว่าถึงตัวเลขเท่าไหร่ แต่มันเยอะมากๆฮะ ผม scroll ทีนี้ผมต้องใช้จอ 24 นิ้ว เพื่อ scroll ซ้ายขวาให้เห็นง่ายๆขึ้นนะครับ อันนี้แซวเล่นนะฮะ ก็คือตัวนี้ครับมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องตลก แต่มันเป็นสิ่งที่มันเป็น pain point ของคนทำงานจริงๆนะครับจะเห็นว่า Data มันเยอะมากๆนะครับคำถามก็คือว่า จากคำถามเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าด้วยแนวโน้มของ CFO อ่ะเขาโฟกัสเรื่องของการ invest ในระบบต่างๆอ่ะมากขึ้น ให้มันมีความภาพใช้ว่าคุ้มค่าในการทำงานของเรามากขึ้นนะครับ แล้วถามว่าเครื่องมือที่จะมาช่วยหรือ tool ที่จะมาช่วยงานเหล่านี้ที่มันสามารถ handle ข้อมูลที่มันเยอะมากๆแบบนี้ได้อะมันต้องมาทำอะไรได้บ้าง มันถึงจะสามารถตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ต้องขอเรียนว่าผมอาจจะไม่ได้มาเน้นเรื่องของ demo ในฟีเจอร์ให้ดูในวันนี้ตอนนี้เพราะเนื่องจากว่าฟีเจอร์มันเยอะมากนะครับอาจจะขออนุญาตเรียนเชิญที่บูธแต่สิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือว่า ถ้าเราจะต้องมองหาเครื่องมือสักตัวหนึ่งเพื่อมาช่วยในเรื่องของการ handle data ที่มันมีความเยอะ มีความที่ต้องเกี่ยวข้องกับปาร์ตี้หลาย ๆ คนอ่ะเราควรจะต้องมองหา tool แบบไหนนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือ มันต้องสามารถรองรับการทำงานที่มีความลึกของ Data ได้มากขึ้นละ เพราะปัจจุบันนี้ถามว่าทุกวันนี้ถามลองดูองค์กรตัวเองก็ได้ฮะ แต่ก่อนถ้าสักเมื่อ 5 ปีที่แล้วหรือ 10 ปีที่แล้วอ่ะการทำ planning จะไม่เหมือนตอนนี้เลยฮะ แต่ก่อนเนี่ยเราทำ planning ก็คือ plan ถูกไหมฮะทำยังไงก็ได้ขอให้มันมีตัวเลขแหละ เดี๋ยว actual มาก็ค่อยมา compare หลาย ๆ ท่านเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ แต่ถามว่าทุกวันนี้ฮะหลาย ๆ องค์กรปรับแล้วนะครับ เขาพยายามทำ plan ให้ได้ละเอียดเท่า actual ใครเคยเจอไหมครับ เช่นแต่ก่อนผมไม่เคยต้อง plan ลงระดับ SKU สมมติคนที่เป็นทำเซลล์อะเคยไหมฮะต้องลง SKU เดี๋ยวนี้แทบจะเกือบทุกที่เลยฮะ force ต้องทำ SKU ละ ดีไม่ดีต้องลง Channel ต้องลง Customer ได้อีก เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเวลาถ้าเขาทำไม่ละเอียด เวลาที่มันมี actual เข้ามา คุณเปรียบเทียบอะไรได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะ actual ของคุณมันมาเป็นระดับเป็น customer เป็น channel เป็น product เลย แต่ plan อะเรามาเป็นแค่ product คำถามคือแล้วเราขายไม่ดีให้กับลูกค้าคนไหนล่ะ คนไหนถ้าที่มันไม่เข้าเป้าตามที่เราต้องการ เราไม่รู้ถูกไหมฮะ มันก็เลยทำให้เดี๋ยวนี้ plan อะมันจะละเอียดลงเกือบเท่า actual แล้วครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันหนีไม่พ้นที่ว่าพอเราใช้เครื่องมือเก่าๆแล้ว plan มันไม่พอ Excel มันไม่สามารถ handle งานที่มีความละเอียดขนาดนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเทคโนโลยีของ IBM เองเขาก็เลยมาช่วย fulfill เรื่องของตรงนี้ก็คือในเรื่องของ in memory ที่ตัวเขาเองสามารถที่จะรองรับข้อมูลเนี่ยมาประมวลผลในส่วนที่ทำงานได้เร็วที่สุดของคอมพิวเตอร์ละที่เราเรียกว่า memory นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เลยมีทำให้เขาสามารถได้ benefit หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ handle ข้อมูลที่มีปริมาณที่เยอะ หรือมิติ หรือที่เราเรียกว่ามุมมอง หรือบางคนจะเรียกว่า perspective หรือ dimension ก็แล้วแต่ที่ใช้ในการวางแผนของแต่ละ area ก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ อย่างทีมเซลล์เขา plan อะไรฮะ customer product channel ถูกไหมฮะ ทีม accounting เวลา plan ตัวเลขของตัวเองอะ plan เป็นอะไรฮะ account code cost center ถูกไหมฮะ หรืออาจจะมีเป็นเรื่องของเป็น measure เป็นอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ production ดูอะไรฮะ plant ไลน์การผลิตถูกไหมฮะ เครื่องจักร assembly line ต่างๆ process จะเห็นว่ามุมมองในการทำของแต่ละปาร์ตี้อ่ะไม่เหมือนกันเลย นั่นแปลว่าถ้าเราจะ handle ข้อมูลทุกอย่างทุกปาร์ตี้ให้อยู่ในระบบเดียวกันได้ ตัวเขาต้องมี capacity มากพอที่จะรองรับข้อมูลที่มีมิติหลากหลาย แล้วก็จำนวนข้อมูลที่เยอะได้นะครับ อันนี้ก็คือตัว benefit ของเขา ถ้าดูจากรูปข้างล่างตรงนี้ก็คือตัวอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่เลย จะเห็นว่าในแต่ละปาร์ตี้เองเขาก็จะมีตัวมุมมองของเขาที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ระบบที่ดีจะต้องรองรับตรงนี้ได้นะครับ หรือเรื่องของการทำเวอร์ชัน ที่มันไม่ควรจะมีข้อจำกัด เช่น เรามีเวอร์ชัน budget ที่1 budget ที่2 budget ที่3เราอาจจะ revise กี่รอบก็ได้ ถูกไหมฮะ เพราะในการทำ budget มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาทำไปแล้ว 1 รอบอีก 2 เดือนถัดมา เมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนเราอาจจะต้องมีการ revise แล้วก็ได้ใครจะรู้ ถูกไหมฮะ หรือแม้กระทั่ง rolling forecast ที่เราต้องทำหลาย ๆ ที่อาจจะไม่ได้ทำตอนนี้ เพราะ capacity ฉันไม่ไหวละ rolling forecast ก็คือการเอา actual เข้ามา compare เทียบกับ plan ไปเรื่อย ๆ นะครับ เพื่อเอา rolling เอา actual เข้ามาปุ๊บแล้วประกบด้วย plan ที่เหลือ เพื่อดูว่าภาพสุดท้ายของทั้งปีเราอะเมื่อมี actual เข้ามากระทบแล้วอะมันจะยังได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้หรือเปล่า ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่สะท้อน factor ที่เกิดขึ้นกับภาพของ performance องค์กรเราดีที่สุด แต่หลาย ๆ ที่อาจจะไม่ได้ทำนี่คือข้อที่น่าเสียดายนะครับ หรือการที่เอา AI มาช่วยเพื่อช่วยเพิ่มความลึกในการ forecasting ของเรา แต่ก่อนเนี้ยเวลาเรา plan อะไรเราจะ forecast ตัวเลขเราต้องใช้คนถูกไหมฮะในการกรอกว่าฉันจะขายเท่าไหร่ยังไงยังไงบ้าง แต่ด้วยฟีเจอร์ของ AI ที่เขาเอามา integrated กับตัวของ planning analytics เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์เหล่านี้มาช่วยในการ predict ข้อมูลโดยอิงจาก historical ได้นะครับเราอาจจะเอา historical มาทั้งหมด 3 ปีย้อนหลัง แล้วให้ระบบมันช่วยทำการ forecast ได้ไหมว่าด้วยข้อมูล 3 ปีย้อนหลังเนี้ยไอ้ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยแนวโน้มควรจะเป็นตัวเลขประมาณเท่าไหร่ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่เราเอามาช่วยได้นะครับ แต่ถามว่าเชื่อได้ไหม อันนี้ต้องไปดูกัน เพราะมันขึ้นอยู่กับ factor หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ quality data ที่เรามีใน historical หรือสถานการณ์ต่างๆที่มันผ่านในช่วงเวลานั้น อาจจะมีเรื่องของการผันผวนหรือ COVID situation อย่างเงี้ยฮะ มันอาจจะทำให้ data มันเกิดภาพของ variance หรือภาพของที่มันเขาเรียกว่า outlier ได้ง่ายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไปว่ากันแต่ด้วย tool มันมีเครื่องมือตรงนี้ทำให้ user มีตัวเลือกมากขึ้นนอกเหนือจากการที่มานั่งคิดเองว่าเฮ้ยฉันจะ plan ขายเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยเรามีตัวช่วยให้ user สามารถมองเห็นเทรนด์ในอนาคตได้โดยอิงจาก historical ของตัวเองนะครับ หรือในภาพของการ improve เรื่อง speed ตัวนี้ครับเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าอะไรฮะ ข้อเสียสำคัญที่เราใช้ spreadsheet ทุกวันนี้เวลาลิงก์ข้อมูลเยอะๆ คืออะไรครับ หลายๆคน เวลาเปิดไฟล์ปุ๊บ เปิดเสร็จปุ๊บ ไปทำอะไรรู้ไหมฮะ ไปชงกาแฟ ไปห้องน้ำไปทำอะไรต่อกลับมาดูผลได้ละ เพราะกว่าจะเปิดขึ้นมาปุ๊บ มันจะอัปเดต 1% 2% 3%ยิ่งถ้ายิงลิงก์ไฟล์เยอะๆ มากๆขึ้นเนี่ย มันจะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้หรือเวลาการเราทำตัวเลขฮะ ลองดูสิฮะเวลาเราทำแผนตอนนี้กว่าเราจะได้แผนเวอร์ชันหนึ่งใช้เวลากี่วันครับ เริ่มจากวันเริ่มทำวันแรกจนถึงได้ออกมาเป็นงบการเงินเวอร์ชันแรกเลยฮะ กี่วันครับ2 อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งใครได้สักอาทิตย์หนึ่งเสร็จมีไหมฮะ อยากรู้ฮะไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจโชว์ได้นะฮะ มีไหมฮะ2 อาทิตย์ ไม่มีเลยเหรอครับ3อาทิตย์ เดือนหนึ่ง <laughs> โอเค ก็คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะอะไรฮะ แต่ละคนต้องไปทำการบ้านถูกไหมฮะทำเสร็จปุ๊บได้ตัวเลขมาไม่พอส่งมาให้คนตรงกลาง ไอ้คนตรงกลางเนี่ยแหละครับที่เป็นเขาเรียกว่าหน่วยงานที่จะเรียกว่าน่าสงสารที่สุด เพราะเขาต้องทำหน้าที่เอาไฟล์แต่ละคนเนี่ยมาแปลงให้อยู่ใน template ตัวเองเพื่อทำงานข้อมูลตัวเองต่อ จะเห็นว่าตัวนี้แหละครับคือตัวที่ทำให้เกิด speed คอขวดที่สุด เพราะอะไรฮะ เพราะงานตรงนี้ลดเวลาไม่ได้เพราะมันคืองาน manual ล้วนๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวระบบที่ดีเนี่ยต้องมาช่วยเรื่อง speed ตรงนี้ ข้อที่ 1 ก็คือตัวเขาต้องทำตัวเป็น centralized ได้ แปลว่าระบบมันควรจะเป็นระบบที่อยู่ตรงกลาง และทุกๆปาร์ตี้เข้ามา access ข้อมูลหรือเข้ามา provide ข้อมูลให้กับระบบตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเข้าไปอยู่ในระบบแล้ว การเชื่อมโยงข้อมูลทุกอย่างมันควรจะ รวดเร็วขึ้น ลดงาน manual นั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่มีระบบที่เป็น centralized นะครับรองรับการทำงานหลาย ๆ user พร้อม ๆ กันได้ ก็จะช่วยลดงานตรงนี้ไปทำให้ speed ในการได้ตัวเลขออกมาหรือแผนเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะครับ ถัดมานะครับเรื่องของ flexibility อันนี้คือข้อใหญ่เลย หลาย ๆ คนเนี่ยทำ planning model เนี่ยธุรกิจของเราอ่ะอาจจะมีความแตกต่างกันในแต่ละลูกค้าแต่ละที่ถูกไหมฮะแต่ละ business มีความซับซ้อนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าตัวซอฟต์แวร์ planning มันทำได้แค่แบบเดียว planning revenue ได้แค่แบบเดียว OPEX ได้แค่แบบเดียว มันจะเกิดปัญหาขึ้นไหมครับ มันอาจจะทำได้แต่มันจะไม่ match กับสิ่งที่เราต้องการ 100% level ของความละเอียด logic ที่เราต้องการอาจจะไม่ตามที่ธุรกิจเราทำ 100%นะครับ ทั้งหมดตรงนี้ตัวซอฟต์แวร์ที่ดีต้องสามารถที่จะรองรับ logic ที่มีความ complicate ได้ รองรับ business unit ที่มีหลาย ๆ business unit หรือ business model ที่แตกต่างกันได้นะครับ รวมถึงการเล่น what if ที่เป็น factor ที่สำคัญ การเล่น what if ก็คือเราลองปรับ assumption บางอย่าง ผู้บริหารจะบอกว่า เอ้ย ไหนตอนนี้ราคาน้ำมันขึ้นละ ถ้าราคามันพุ่งขึ้นไปที่ 37 บาทต่อลิตร มันจะ impact กับ cost เราแค่ไหน หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเจอคำตอบคำถามแบบนี้ตอนเวลาที่ช่วงราคาน้ำมันมันขึ้นถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องเล่นได้ ต้องสามารถหาคำตอบให้ผู้บริหารได้อย่างรวดเร็ว เพราะทุกนาทีที่เราเสียไปคือ cost ที่เราต้องจ่ายเพิ่มนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะ integrate กับ Excel การทำงานร่วมกับซอสที่อยู่ข้างนอกของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Excel เราอาจจะมี Excel ข้างนอกที่เอาไปใช้งานอย่างอื่นต่อทำยังไงให้มันสามารถลิงก์ข้อมูลจากในระบบออกไปใช้งานร่วมกับระบบอื่น ๆ ได้ ตัวเรื่องของการ integrate กับซอฟต์แวร์อื่น ๆ ที่เป็น third party ข้างนอกอย่าง Excel ที่เป็น user friendly เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ หรือการที่สามารถที่จะ present ภาพของข้อมูลต่างๆ ออกมาเนี่ยให้มันมีความ flexible ก็คือแต่ละปาร์ตี้อาจจะดูตัวเลขไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ ในองค์กรเดียวกันเลย Sales เวลาดูภาพ performance ของตัวเองก็จะดูอาจจะดูเป็น by brand by channel by ต่างๆ ได้ แต่เวลาตัวเลขเซลล์ตัวนี้ไปถึงฝั่ง production เขาดูเป็นอะไรฮะเขาอาจจะไม่สนใจแบรนด์นะฮะเขาสนใจ size เขาสนใจ packaging เพราะเวลาเขาวางแผนผลิตอ่ะเขาต้องวางแผนให้มัน match กับสิ่งที่มันเขามีอยู่ก็คือพวกเครื่องจักรต่างๆ อันนี้ยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นตัวเลขทุกอย่างต้องถูก convert ไปมาได้ตลอดเวลา หรือมุมมองของผู้บริหารเองเวลาเราดูตัวเลขอ่ะเราก็อาจจะดูไม่เหมือนฝั่งของคนที่เป็นคนทำงานที่เป็น operation ก็ได้ เพราะเวลาผู้บริหารเขาคิดเขาจะดูภาพ high level มากกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะต้องมีความ flexible ในการที่สามารถที่จะ manage ตัวข้อมูลเนี่ยที่มี structure ที่แตกต่างกันได้ โดยที่ยังคงความที่ข้อมูลยังอะไร เป็นข้อมูลเดียวกันอยู่นะครับโอเค หรือการที่เราจะสามารถทำตัวเรื่องของ Custom ตัว UI User Interface ต่างๆ ให้เหมาะสมกับ template ของแต่ละปาร์ตี้ได้ บางคนชอบเป็น Cross Tab บางคนชอบข้อมูลเยอะๆ บางคนชอบดูเป็นชาร์ตเพื่อเห็นง่าย บางคนชอบดูทั้งชาร์ตทั้งเป็น cross tab ด้วย เพราะต้องการเห็นทั้ง detail ด้วย กรอกข้อมูลได้เปลี่ยนได้อะซึ่งทุกนี้ครับซอฟต์แวร์ตัวนี้สามารถรองที่ดีต้องสามารถรองรับ interface ที่มีการ customize หรือปรับเปลี่ยนได้ตามความยืดหยุ่นของ user นะครับ หรืออย่างตัวนี้ครับ การที่เราจะ compare ตัวเลขอย่างที่ผมบอกคือถ้าเรามี actual เข้ามาหรือเราเล่น what if แล้วอ่ะเราจะ compare ได้ยังไงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันโอเค หรือเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะครับตัวเครื่องมือเองเนี่ยเขาก็ต้องมีความสามารถในการที่สามารถที่จะเล่น what if ได้แล้ว ยังต้องสามารถ compare ข้อมูลได้ง่ายด้วย เช่น user อยากจะเห็นภาพว่า actual ที่เกิดขึ้นกับแผนที่วางไว้อะ variance กันกี่เปอร์เซ็นต์ ทำได้ไหมฮะ ถ้าเป็น Excel อาจจะไม่ได้ง่าย แต่ถ้าโดยมีเครื่องมือแล้ว เครื่องมือต้องสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ง่าย เพื่อให้ผู้บริหารหรือคนที่ทำงานเนี่ยสามารถ analyze ข้อมูลได้ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเป็น manual ซึ่งถ้าเป็น tool ที่ดีเนี่ยเขาสามารถที่จะ compare ตัวเลขแบบนี้ได้เลย เป็น case scenario แต่ละตัวได้ เทียบเวอร์ชันระหว่าง actual plan ได้เป็นต้นนะครับอ่ะ ตรงนี้จริงๆ detail อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ด้วยเวลาผมอาจจะพูดได้ไม่หมด แต่ว่าผมขอให้ดู use case สั้นๆ ก็ได้ครับ อันนี้คือ use case ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ในแต่ละ department ขององค์กรเรานะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของที่เป็นภาพของแต่ละ department ก็สามารถเอา solution ไปช่วยในเรื่องของการทำ planning ซึ่งแต่ละหน่วยงานจะมีเนื้องานตรงนี้ซ่อนอยู่แล้ว แต่เราอาจจะยังไม่รู้นะครับโอเค อ่ะจบท้ายนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะมีข้อสงสัยว่าแล้วซอฟต์แวร์ตัวนี้มาช่วยมีคุ้มค่ากับการลงทุนไหมนะครับ หลาย ๆ อันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัย ต้องบอกว่าอันนี้เองก็เป็น survey ที่ IBM เขาทำมาโดยเฉลี่ยจากที่ไปดู survey ของคนที่ใช้ระบบตัวนี้อยู่นะครับเขาจะเห็นว่าตัวของเรื่องค่า ROI ต่าง ๆ เนี่ยจะเห็นว่าทุกอย่างเนี้ยค่อนข้างโอเคเลยคือ 14 เดือนคืนทุนในการ investment พวก system เหล่านี้นะครับ แล้วก็ ROI เนี่ย 133%ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็เร็วนะครับ คือเพราะเนื่องจากว่าแค่ reduce เรื่องของงาน manual เนี่ยก็ลดไปเยอะมากแล้วนะครับ ไหนจะเรื่องของการ integrate การเรื่องของการคำนวณที่มีความลึกซึ้งมีความละเอียดมากขึ้น ก็จะช่วยตรงนี้ได้เยอะนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตที่อาจจะต้องพูดเร็วนิดนึงนะฮะ ถ้าตรงไหนยังไม่เคลียร์หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเรียนเชิญได้ที่บูธของ AMI นะครับ ห้องข้างในนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ